สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเรื่องหลักและวิธีการจัดการแสดงค่ะ ทีมงานสร้างงานละครประกอบด้วยบุคคลที่ทำหน้าที่ฝ่ายต่างๆ มากมายหลายสาขา มีบทบาทสำคัญในอันที่จะทำการจัดการแสดงละครประกอบความสำเร็จ ซึ่งความสามัคคีเป็นหนึ่งน้ำ หนึ่งใจเดียวกันระหว่างทีมงานทุกฝ่ายทั้งมีฝ่ายที่ต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ มีความรับผิดชอบอภัยต่อกัน ผู้อำนวยการแสดง เป็นหัวหน้าคณะทำงานในการจัดการหรือสร้างละคร และตัดสินใจในเรื่องสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างหรือผลิตงาน ผู้กำกับการแสดง ทำหน้าที่กำกับทิศทางรูปแบบการแสดงคัดเลือกบทละคร เลือกบทละคร คัดเลือกผู้แสดง คัดเลือกผู้ร่วมงาน ผู้กำกับเวที มีความสำคัญต่อผู้กำกับการแสดงในระหว่างการฝึกซ้อม เป็นผู้ช่วยเหลือจดบันทึกและการเปลี่ยนแปลง และรายละเอียดต่างๆ ในการฝึกซ้อมบทละครการแสดง ผู้เขียนบททำหน้าที่สร้างบทละคร โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านคำพูดและท่าทางการแสดงออกของตัวละคร ต้องเป็นผู้ที่มีจินตนาการกว้างไกล มีทักษะในการ ฟัง สังเกต มีพรสวรรค์ในเรื่องเล่า ในการเล่าเรื่องที่ประทับใจ อาจทำงานเดี่ยว หรือทำงานร่วมกันกับผู้อื่นหลายคนได้ ฝ่ายฉากทำหน้าที่แบบฉากอุปกรณ์ประกอบฉากที่อยู่ รอบผู้แสดงบนเวที สร้างสิ่งแวดล้อมบนเวทีให้เหมาะสม จึงต้องเป็นผู้แนะนำรูป แบบ ของผลงานทั้งหมดที่ออกแบบเสนอแนวคิดและสร้างสรรค์อารมณ์ และบรรยากาศของเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับฉากเพื่อภาพบนเวทีที่เหมาะสมและสมจริงในการแสดงค่ะ
ศิลปะการแสดง คือผู้สร้างต้องมีความเข้าใจในองค์ประกอบของการแสดง เพื่อให้การแสดงออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้น แนวคิดเนื้อหาการแสดง ผู้ที่สร้างต้องมีการแนะนำเสนอเพื่อให้ผู้ชมได้สาระหรือแง่คิด การแสดง ดนตรีและการขับร้องเป็นองค์ประกอบที่เสริมสร้างให้การแสดงมีความ สมบูรณ์แบบมากขึ้น เครื่องแต่งกายเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การแต่งกายมีความงดงามประทับใจแก่ผู้ชมและ คล้อยตามภาพ บนเวทีการแสดง
หลักการสร้างงานศิลปะการแสดง การสร้างงานศิลปะการแสดง ผู้สร้างงานต้องมีความเข้าใจในองค์ประกอบการแสดง ดังนั้นในการสร้างงานศิลปะประเภทนี้ จึงต้องคำนึงถึงขั้นตอนที่เป็นพื้นฐานในการสร้างงานดังนี้ แนวคิดหรือเนื้อหาการแสดง เป็นสิ่งที่ผู้สร้างงานต้องการนำเสนอ เพื่อให้ผู้ชมได้สาระหรือแง่คิดจากการแสดง นักแสดง นักแสดงจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำเสนองานการแสดงที่มีความสร้างสรรค์ ดนตรีและการขับร้องเป็นองค์ประกอบที่ช่วยเสริมในการแสดงให้มีความสมบูรณ์ การแต่งกายเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การแสดงมีความงดงามประทับใจแก่ผู้ชม ดังนั้น การสร้างงานจึงต้องมีความเข้าใจในการเป็นศิลปะทางการเคลื่อนไหว จึงควรยึดหลักการปฏิบัติสร้างสรรค์ดังนี้
1. การประดิษฐ์สร้างงานการแสดงต้องคำนึงถึงจังหวะเวลา ในการเคลื่อนไหวการแสดงออกการนำเสนอ การแสดงอารมณ์และการแสดงคำพูด ในการแสดงออกที่เป็นละเอียด 2. การเคลื่อนไหวและจำนวนผู้แสดงรวมทั้งองค์ประกอบการแสดงอื่นๆ 3. ต้องมีความเข้าใจในการประดิษฐ์ท่าทางการเคลื่อนไหว 4. การแสดงต้องมีคุณค่าในสร้างสรรค์ออกแสดงออก ให้ผู้ชมได้เข้าใจ